ขอโทษพี่ทำขนมน้องโฮมหมดเลยอ่ะจะพี่ซื้อให้ใหม่นะแล้วหนูจะโตตรงไหนหรือเปล่าทำขนมน้นองเขาหมดเลยอะน้องเขาเจ็บตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้อะบุญยิ้มอะไรเนี่ยก่อนจะห่วงคนอื่นอนะ่ะดูกางเกงตัวเองก่อนไหมเหนื่อะหมดแล้วเฮ้ย<ๆ> คือบุญมันอยู่นิ่งๆเห็นไหมแต่เฮ้ยก็บอกให้อยู่้นิ่งไงเช็ดตัวก็เช็ดให้มาแล้วเสร็จแล้วขอบคุณนะ คุณน,นะอือไปห้องสมุดกันบนุญห้องสมุดมันอยู่ยด้านเนี้ย